เพื่อนๆจ๋าหิวยามแลงอีกแล้ว หิวยามแลงอีกแล้ว นี่ล่ะปาดไก่ตัวใหญ่ปานนี้จ้ะนะ โอ้เพื่อนๆจ๋า อย่ารอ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  น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะเพื่อนๆค่ะ ให้เบิ่งให้เบิ่ง อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดมาต้มมื้อนี้ล่ะเพื่อนๆค่ะ อืม จุยขนาด อืม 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 สุดยอดนะ อืมจิ้มแซ่บ อืม อืมสุดยอดเลยเพื่อนๆค่ะ อืม ไก่มันตัวใหญ่ยกบ่ไหว ไก่ตัวใหญ่โพดยกบ่ไหวเพื่อนๆค่ะ อืมอืม อืมไก่ไก่เหนียวนะคะไก่ต้ม เออไก่เหนียวค่ะ ฮะ อืม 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 แซ่บเพิ่มอืม อืม หมักเนื้อหมดแล้ว อืม อืม ต้มนุ่มขนาดแล้ว อืม มักกินกับของ ของของ อืม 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 มักปีกอืมมักปีก อืม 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 กระดูก อืมแซ่บเพื่อน อืม มามาจ้ะมามา อืมเนื้อเปื่อยดีขนาด อืม น้ำจิ้มดีครับ อืม กินดากกินดาก ดากดากไก่เหมือน <laughs> ดากไก่ดากไก่ อืม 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 มาเลยจ้ะมาเด้อมาเลยจ้า กินไก่กินไก่เพื่อนค่ะ ไก่กินโคก คลิปหน้าเจอกันไหมนะคะสวัสดีค่ะ